Interesting.
จี
You're starting to bore me. Let's cut to the chase.
เหี้ย เฮ้ย
Well, your blood will.
อ่าดูเลือด
Ah, here we go again.
เฮ้ย Alucard
一発勝負。
เดี๋ยวนะมันเพิ่งอัปเดตฮาโลวีนเหรอฮาโลวีนไม่ใช่วันที่สามสิบเอ็ดตุลานู่นเหรอวะ เออช่างเถอะเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า อุ้ย อุ้ยหน้าเปิดใหม่ เฮ้ย อันนี้ Alucard เหรอ Alucard ปืนสั้นจังวะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไง Alucard เอา Alucard กูมาวิเดียวก็ไปเลยเหรออะไรวะ อ้าวแล้วทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับไม่ได้เจอกัน มาหนึ่งเดือน แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชิลๆ <laughs> เอาล่ะทุกคนวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเจอ map ที่มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ ซึ่งมันมี Alucard นั่นเองนะทุกคนแล้วผมก็ <coughs> เดี๋ยวนะ มันหาไงวะ เอาละครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะซึ่ง การที่เราจะหา candy เพื่อไปสุ่ม Alucard เนี่ยอันนี้นะครับ Alucard มันจะเป็นตู้ banner นั่นเองหรือว่าตู้สุ่มกาชานั่นเองนะครับทุกคน <sighs> ซึ่งการหา candy เนี่ยเออมันจะมีหลายแบบเลยทุกคนก็คือการ ตี monster ปกติทั่วไปนะแล้วก็มีการ พี วี พี แล้วก็ตีบอส map ตีบอสทั่วไปอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุยถึงเรื่องตีบอสเนี่ยก็ต้อง โทจิฟูชิงุโร่ โอ้ เอ้าโอ้ย ตายเลยอ่ะ มาครับถ้าเกิดดวงผมดีผมจะได้ไคจูก่อน ปัง สีม่วง โป่ง เกลือ หรือว่า mythic มันจะอยู่กับ Alucard สมไหม เฮ้ยสีชมพู สีชมพูเหรอ Alucard มาแล้วเอ้า สีชมพูการันตีแตกแต่มันไม่ใช่ตัว Alucard ไอ้ห่า ชมพูอีกรอบได้ไหม เหลืออีกสองรอบสีชมพูได้ไหม
Nope.
ไม่มีอู้สีชมพูตะกี้โคตรแย่อะไอ้เหี้ยได้คนละตัว อู้การันตีแตกเฉยไม่ไม่ใช่การันตีดิออกมาผิดตัว โคตรมึน Alucard โอ้ไม่มีสีชมพู โอ้โหไอ้นี่ ดวงหรือหาเลยเนี่ย เมื่อคุณอยากได้ Alucard แต่ไม่ได้พกดวงมาด้วย โอ้ชีวิต
Five hours later.
แป๊บ Alucard สีชมพูจงมาไม่มี กูถามจริงเธอ Oh my god Where are you Alucard
A few minutes later.
Alucard จงมา สถิตอยู่ที่รหัสของข้า Alucard เฮ้ยชมพูชมพู ไม่รู้ ได้เถอะ เฮ้ยได้
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。
What? มาเรามาดูการโจมตีปกติของ Alucard ดีกว่า เอ็ม วัน ก็จะแบบ hitbox กว้างมากนะทุกคนเพราะว่ามันใหญ่ตามขนาดปืนมาเลย ดูดิ โอ้โหโคตรไกลอ่ะไกลมากก็เนี่ยสำหรับผมอะ มาเรามาดู skill E ดีกว่า skill E เนี่ยจะเป็นการยิงรัว อ่าประมาณนี้เลย skill Q เนี่ยจะเป็นการ <coughs> เบิกเนตร ย่า เราจะเห็นทุกคนที่อยู่ใน map เลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดไกลๆเนี่ยมันจะเป็นแบบจุดดำๆไม่ใช่นะผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะ buff damage หรืออะไรแต่ก็น่าจะไม่นะทุกคนแล้วก็ เราไปดู skill R ดีกว่า skill R เนี่ยจะเป็นการ อย่างนี้เลย ปล่อยมือออกไปหรือเปล่าวะ ซึ่ง Alucard เนี่ยผมไม่เคยดูอนิเมะมาเลยนะทุกคน กับไอ้แวนเฮลซิงอะ แต่ผมเคยเห็นท่า pose มันอยู่โคตรเท่โคตรอลังการ มาเรามาดู skill T ดีกว่า T เหมือนจะ mark ไว้นะทุกคน แล้วก็ cooldown โคตรเร็วอ่ะ น่าจะ skill หากินเลย แล้วก็ skill Y skill Y เนี่ยจะเป็นการหายไปกับความมืดนะ ไปละ <coughs> ไปกับหมอก แต่มันก็เห็นเราอยู่ดีหรือเปล่า หรือว่าไม่เห็นวะ หรือว่าเห็นแค่เรา <laughs> วันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน มาเดี๋ยวมาดู skill เอ่อ skill F ดีกว่า ทุกคนครับมันคือ skill G นะทุกคน F คือการบล็อกนะ ผมพูดผิดมันอยู่ใกล้กัน F
Interesting.
อย่า
You're starting to bore me. Let's cut to the chase. Well, your blood will.
โคตรเท่เชี่ยโคตรโคตรเท่เท่เท่ระเบิด แล้วก็ skill ต่อไปเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ skill ดิ เออ skill แล้วแหละ <coughs> จะเป็นการ movement ability นะทุกคน skill C อ่าก็ประมาณนี้เลย รู้สึกว่า warp สองครั้งแรกเนี่ยจะเร็วมากเลยนะทุกคน ปุ๊บปุ๊บอ่าสองครั้งแรกจะโคตรเร็ว มาเรามาดู skill Z กัน skill Z อันนี้ก็ skill เคลื่อนที่เหมือนกันนะทุกคน ส่วนต่อไปก็จะเป็น skill B นะ B เนี่ยจะเป็นการดูดเลือดนั่นเอง อ่าก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ
It's a pleasure to meet you as well.
Alucard นะ ถ้าผมตกกล เอ้ยตกหล่นตกกลเฉยตกหล่นอะไรเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ
And now I must say goodbye.
<coughs> ต่อไปเราไป พี วี พี กันดีกว่า อ่าผมลืมดูให้ ผมลืมให้ดูท่า pose ผมลืมดูให้คืออะไรวะ ท่า pose ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า <laughs> The bone of my soul ไม่ใช่ไหมวะ <laughs> ผิดผิด
So boring without idiots like you to amuse me.
เฮ้ย โรแลนด์
A few minutes later.
Interesting.
จี
You're starting to bore me. Let's cut to the chase.
เฮียเฮ้ย
Well, your blood will.
อ่าดูเลือด
Ah, here we go again.
เอ้า แบบนี้อีกก็ซวยดิ เฮ้ย Alucard มือใหม่พี่ โอ้โห โอ้โห อ่าทุกคนก็ <coughs> ก็ที่เห็นกันไปอะนะผมก็แพ้ค่อนข้างมหาศาลอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยหมดกับคลิปนี้ ไม่ใช่หมดไม่ใช่หมดเงินนะ หมดเวลา <laughs> หมดเวลากับคลิปนี้เนี่ยไปค่อนข้าง หลายชั่วโมง ค่อนข้างสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเพราะว่า candy เนี่ยผมเอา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  candy เนี่ยมันค่อนข้างหายากมากเอาเอาเอา
A few minutes later.
อ้าว
Quiet now.
อ๋อ Alucard โดนยิง เฮ้ยแชมเบ ล
You want to play? Let's play.
พัง เจอกันครับ